ข่าวรายวันวันนี้ สองเลขเด็ดประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข่าวแรกมาที่วัดเขาช่องลม ตำบลเขาคันทรง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี บรรดาสายมูและผู้ศรัทธาในท้าวเวสสุวรรณพากันมาขอเลขเด็ด โดยองค์ท้าวเวสสุวรรณทรงราหู ท่านทองล้น มีความสูง เก้าสิบเก้า เมตร ผู้คนได้นำเครื่องเซ่นไหว้ และจุดธูปเสี่ยงทาย ได้เลข ห้าหนึ่งห้า ซึ่งหลายคนจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ ต่อมาข่าวเจนุชผู้โชคดีที่ถูกรางวัลกว่า หนึ่งล้านบาท ได้เดินทางมาแก้บนที่วัดปทุมบูชา จังหวัดปราจีนบุรี โดยนำดอกไม้ธูปเทียน และอาหารโต๊ะจีนจำนวนสี่โต๊ะมาถวายท้าวเวสสุวรรณ พร้อมจุดประทัด หนึ่งแสนนัดแก้บน เลขหางประทัดที่ได้คือ แปดเจ็ด และ เจ็ดสองเก้า หลายคนได้นำไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคในงวดนี้ เรามาสรุปตัวเลขเด็ดที่ได้จากแต่ละข่าวกันเลยครับ เริ่มที่เลขเด็ดจากการเสี่ยงทายที่วัดเขาช่องลมคือ ห้าหนึ่งห้า ต่อมาข่าวเลขเด็ดหางประทัดจากการแก้บนที่วัดปทุมบูชาได้เลข แปดเจ็ด และ เจ็ดสองเก้า และนี่ก็คือเลขเด็ดประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สำหรับข่าวมีเลขเด็ดจะมีอะไรอีกบ้าง รอติดตามกันได้เลยครับ